ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย บาย เอช อี สไตล์ประจำวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยนะครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้ อารัยังไงด่วนเลยนะทีมชาติไทยชุดใหญ่เตรียมจะดวลท็อปอันดับที่ สิบสาม ของโลกในช่วงกันยายนที่ถึงนี้โดยกันนี้ทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การนำทัพของกุนซือญี่ปุ่นมาสดาอิชิอิวางคิวอุ่นเครื่องตามช่วงไปทีมฟีฟ่าเดย์ในช่วงเดือนกันยายนรายงานล่าสุดสร้างความฮือฮาให้กับแฟนบอลชาวไทยด้วยการวางคิวหนึ่งในสองนัดเตรียมที่จะอุ่นเครื่องกับทีมชาติปานามาทีมอันดับท็อป สี่สิบสาม ของโลกนะฮะตามการจัดอันดับฟีฟ่าแรงกิ้งโลกในปัจจุบันโดยทุกอย่างกำลังอยู่ในระหว่างการเจรจาขั้นตอนสุดท้ายซึ่งหากทัพช้างศึกสามารถชนะเก็บชัยชนะเหนือปานามาได้รับรองแรงกิ้งโลกทีมชาติไทยพุ่งอย่างแน่นอนครับอ่าแต่ผมเป็นว่างานนี้อย่าเพิ่งมองด้านเดียวนะฮะต้องมองสองด้านถ้าเกิดว่าไทยแพ้ก็อันดับโลกก็จะลดลงไปอีกเช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นแล้วต้องรอดูกันต่อไปในยาวๆก็แล้วกันครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงปรามินจาเบาจารึกสองประวัติศาสตร์โลกหลังกดประตูใส่ทีมชาติฝรั่งเศสนะโดยกันนี้ปรามินยาเบายิงประตูสุดสวยใส่ทีมชาติฝรั่งเศสช่วยให้ทีมชาติสเปนตีเสมอเป็นหนึ่งต่อหนึ่งโดยสุดท้ายแล้วทางด้านของทีมชาติสเปนกลายเป็นฝ่ายที่เอาชนะทีมชาติฝรั่งเศสไปสองต่อหนึ่งผ่านทะลุเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จโดยประตูดังกล่าวเนี่ยส่งผลให้รามินยามาลจารึกประวัติศาสตร์เป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดที่ทำประตูได้ในการแข่งขันฟุตบอลยูโรด้วยวัยเพียงแค่ สิบหก ปีกับอีก สามร้อยหกสิบสอง วันไม่เพียงเท่านั้นประตูดังกล่าวของรามานรามินยามาลยังจารึกประวัติศาสตร์โลกนะฮะเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดที่ทำประตูได้ในทัวร์นาเมนต์เมเจอร์ระดับชาติของฟุตบอลยูโรและก็ฟุตบอลโลกทำลายทางด้านของสถิติเปเร่ตำนานลูกหนังทีมชาติบราซิลที่ทำไว้ในครั้งนี้ด้วยคือ สิบเจ็ด ปีกับอีก สองร้อยสามสิบเก้า วันเป็นที่เรียบร้อยในครั้งนี้ทางนี้ปรามีนยามาลยังจารึกประวัติศาสตร์เป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดที่ทำแอสซิสต์ในการแข่งขันฟุตบอลยูโรในครั้งนี้ได้อีกด้วยครับ โหเป็นว่างานนี้นะฮะอายุเพียงแค่ สิบหก ปีเนี่ยทำได้ขนาดนี้ถือว่าไม่ธรรมดาเพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะครับเจ้าหนูคนนี้ไม่ธรรมดาจริงนะศึกยูโรยังลุยกันต่อไปเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงด่วนเลยนะทีมชาติไทยชุดใหญ่เตรียมพบกับทีมชาติเวียดนามโดยการนี้สะเทือนอาเซียนเมื่อทางด้านของอาเซียนฟุตบอลยืนยันแล้วทีมชาติไทยชุดใหญ่ได้ภายใต้การนำทีมของกุนซือญี่ปุ่นมาสดาอิชิอิจะพบกับทีมชาติเวียดนามวันวัดเบอร์หนึ่งอาเซียนในการแข่งขันตามโปรแกรมฟีฟ่าเดย์ช่วงเดือนกันยายนซึ่งจะมีการคิดคะแนนฟีฟ่าแรงกิ้งโลกโดยการแข่งขันจะมีขึ้นที่ประเทศเวียดนามแต่ผมเป็นว่างานนี้เวียดนามขอสังคายนาไทยซะหน่อยนะฮะก็ในช่วงสองแมตช์ฟีฟ่าเดย์นะผมก็จะมีที่ไทยไปดูไว้ก็คือเวียดนามกับอีกทีมหนึ่งก็คือปานามานั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วต้องรอลุ้นกันต่อไปก็ได้กันนะฮะหนึ่งในสองทีมนี้จะเป็นอย่างไร ไทยจะได้ไหวไหมหรือจะยังไงก็ต้องฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยสู้กันต่อไปครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเจ้าเช็คลุ้นหายเจ็บกลับมาทันในเกมดวลเซบีย่าในช่วงสิ้นเดือนนี้โดยสุภโชคสารชาติดาวรุ่งทีมชาติไทยจากสโมสรฮอกไกโดคอนเซสโปรมีลุ้นในการลงดวลเซบีย่าทีมดังจากลาลิกาสเปนในเกมอุ่นเครื่องในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนี้โดยเซบีย่าอดีตแชมป์ลีกสูงสุดของสเปนหนึ่งสมัยและก็อดีตแชมป์ยูโรปาลีกเจ็ดสมัยมีคิวลงหวดเกมอุ่นเครื่องในช่วงปรีซัน สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศญี่ปุ่นสองเกมเริ่มจากคอนเซสโปรในวันที่สามสิบกรกฎาคมณสนามซัปโปโรโดมและก็ซากานโดสึในวันที่สองสิงหาคมณสนามอาคีมาเอะเรียลเอสเตทสเตเดียมโดยทั้งสองเกมจะแข่งขันในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยส่วนอาการบาดเจ็บของเจ้าเช็คที่บาดเจ็บไปตั้งแต่เกมรับใช้ทีมชาติไทยในเกมที่เปิดรังชนะทีมชาติสิงคโปร์ไป สามต่อหนึ่ง ในศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมามีการรายงานข่าวว่าอาจจะกลับมาลงสนามได้ในช่วงต้นเดือนสิงหาคมนี้ซึ่งเป็นช่วงที่ทีมลงอุ่นเครื่องกับเซบีย่าในครั้งนี้นั่นเองนะเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะฮะได้ประตูคนใหม่ในการคว้าฟาฮัชบิรังโปรดจาก บี จี โดยการนี้สิงห์เชียงรายอดีตแชมป์ไทยลีกหนึ่งสมัยเปิดตัวในการคว้าฟาฮัชบิงรังโหลดในด่านจาก บี จี ปทุมเฝ้าเสาในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยซึ่งฟาฮัดในวัย ยี่สิบห้า ปีชาวจังหวัดสตูลสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตรผลงานในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ลงเฝ้าเสาให้กับทัพพยัคฆ์ล้านนาไปทั้งหมดทุกรายการ สามสิบ นัดเสียไปทั้งหมด ยี่สิบเก้า ประตูเก็บไปทั้งหมด สิบสอง คลีนชีทและก็มีส่วนในการพาทีมจบอันดับที่ สี่ ของตารางคะแนนเข้าสู่รอบเพลย์ออฟกระทั่งล่าสุดเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ของทัพกวางซ่งมหาภัยในฤดูกาลนี้แทนที่สรานนท์อานุอินที่ย้ายไป บี จี ปทุมโดยทั้งฟาหัดเนี่ยจะสวมเสื้อหมายเลข ยี่สิบสอง ลงเล่นให้กับทางทีมในครั้งนี้สำหรับทางด้านของฟาฮัชบีลังโหลดนั้นเริ่มต้นอาชีพการค้าแข่งกับสโมสรสยาม เอฟ ซี จากนั้นก็ย้ายไปที่ บี จี ปทุมก่อนจะถูกปล่อยยืมไปที่เชียงใหม่ เอฟ ซี ในศึกทีสองตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นเวลากว่า สาม ฤดูกาลด้วยผลงานที่ลงเล่นทั้งหมด หกสิบแปด นัดรวมทุกรายการเสียไปทั้งหมด เจ็ดสิบเก้า ประตูและเก็บไปทั้งหมด ยี่สิบ คลีนชีทในครั้งนี้โอ้โหเป็นว่างานนี้ก็สู้กันต่อไปนะฮะก็ถือว่าทางด้านของตลาดซื้อขายไทยลีกก็เริ่มเปิดซื้อขายอย่างเป็นทางการกันแล้ว เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเกิดอะไรขึ้นกันแน่สมาคมกีฬาฟุตบอลและก็ไทยลีกยกเลิกไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยซึ่งสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยและก็ไทยลีกตัดสินใจยกเลิกการแข่งขันไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพ สองพั ยี่สิบสี่ ระหว่างบุรีรัมย์กับทรูแบงคอกเป็นที่เรียบร้อย โดยมีการรายงานออกมาว่าสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และฝ่ายจัดการไทยลีกมีมติให้ยกเลิกการแข่งขันฟุตบอลไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพประจำปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นที่เรียบร้อย โดยในปีนี้จะมีการพบกันของบุรีรัมย์เจ้าของตำแหน่งไทยลีกประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม กับทรูแบงคอกที่สามารถจะเอาชนะดารากอนปทุมวัน กาญจนบุรี เอฟ ซี หรือว่าพลังการ เอฟ ซี ในปัจจุบันคว้าแชมป์ช้าง เอฟ เอ คัพในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม มาครองได้ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีข่าวลือออกมาหนาหูบอกว่าการแข่งขันในครั้งนี้อาจจะถูกยกเลิกไปเนื่องจากว่าฝ่ายจัดการแข่งขันไม่ได้ออกมาประกาศรายละเอียดของการแข่งขันแม้แต่น้อยขณะที่กำหนดการเดิมจะมีการแข่งขันขึ้นในวันที่ สาม สิงหาคมนี้ หรือก็คืออีกไม่ถึงหนึ่งเดือน และสุดท้ายหลังจากที่มีการประชุมสภากรรมการ ทุกฝ่ายก็ลงมติว่าให้ยกเลิกการแข่งขันครั้งนี้ในปีนี้ไปก่อนนะอ่าแต่ผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะ ก็ต้องรอลุ้นว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมหรือไม่ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เกิดอะไรกันขึ้นกันแน่เมื่อทางบิ๊กฮั่นลาออกจากสภาบอลแบบฟ้าผ่าพร้อมเผยปัญหาสำคัญส่งผลให้ทำเช่นนี้ โดยการนี้ทางด้านของบิ๊กฮั่นนิติติยภัยรัตน์นะฮะประกาศที่จะลาออกจากสภากรรมการฟุตบอล และก็คณะกรรมการพัฒนาผู้ตัดสินพร้อมเผยเหตุผลที่ตัดสินใจในครั้งนี้เช่นนั้น โดยงานนี้บิ๊กฮั่นนิติติยภัยรัตน์นะฮะประกาศที่จะลาออกจากสภากรรมการฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์รวมถึงตำแหน่งคณะกรรมการผู้ตัดสินในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยและจะมีผลทันทีสำหรับทางด้านของสาเหตุหลักในการตัดสินใจในครั้งนี้บิ๊กฮั่นได้ให้เหตุผลบอกไว้ว่าต้องการกลับไปทำหน้าที่ประธานสโมสรสิงห์เชียงรายแบบเต็มตัวเนื่องจากว่าสถานการณ์ภายในสโมสรนั้นมีปัญหาหลายด้านโดยเฉพาะเรื่องของการเงินที่ยังคงค้างจ่ายเงินเดือนนักกีฬาอยู่หลายคนและยังต้องหาผู้สนับสนุนเข้ามาเพิ่มเติมทั้งนี้บิ๊กฮั่นยืนยันเองได้ว่าการลาออกในครั้งนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการเลือกข้างระหว่างคุณนวลพันธ์ล่ำซำกับคุณประวินพิรมภักดีหรอกนะพร้อมขอบคุณทั้งสองคนด้วยซ้ำไปที่เห็นความสามารถและก็ไว้ใจให้ตนเข้ามารับหน้าที่นี้และก็มีส่วนร่วมในการที่จะผลักดันและพัฒนาวงการฟุตบอลไทยไปข้างหน้าถึงแม้จะเป็นระยะเวลาอันสั้นในครั้งนี้ก็ตามทีครับ เป็นแต่ว่างานนี้นะผมก็คือว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายนะฮะก่อนที่จะเปิดการแข่งขันไทยลีกฤดูกาลใหม่ในครั้งนี้ทั้งคนในและก็คนนอกนะฮะเพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไรและนี่ก็เป็นที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย บาย อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ